เพลงเป็นยังคือตั้งใจเทวสดินเพลงสร้างเพลงเลี้ยวกับสร้าง เป็น character ของแกครับ เจมิ่งตัวจริงเสียงจริงวันนี้น้องๆหนูๆเด็กน้อยมาหลายดิท่องแม่สูตรคุณช่อนี่เป็นอย่าง
ได้จ้ะ
เอาแม่ไหนเอาแม่ไหน
แล้วแต่จ้ะ
แล้วแต่ เอาแม่ไหน เอฟ ซี หน้าเวทีครับเอาแม่ไหน แม่แม่หาหมื่นแม่ห้าหมื่นได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ปุ้ยทองแม่สูตรคุณแม่หาหมื่นพอน่ะเอาลองเบิ่งสูตรคูณแม่ห้าหมื่นครับสามสองหนึ่งสูตรคูณแม่ห้าหมื่นเจมิ่งครับ
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่สองแสนห้าหมื่นห้าสองแสนห้าหมื่นห้าหมื่นหกสามแสนห้าหมื่นเจ็ดสามแสนห้าหมื่นห้าหมื่นแปดสี่แสนห้าหมื่นเก้าสี่แสนห้าหมื่นห้าหมื่นสิบเป็นห้าแสนห้าหมื่นสิบเอ็ดห้าแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสิบสองหมื่นหกแสน
โอ้ นี่ เอฟ ซี ตัวจริง ฮะเอาเพลงไหนวันที่ผมมีไรเออได้ฟังแน่นอนได้ฟังแน่นอน
จ้า
โอ้ดอกหญ้าในป่าปูนโอ้งานเห็นว่าเจมิงเดมาให้ผมกะเสียวลงนี่ถือว่าเจมิงเป็นสะพานบุญครับเอออะ โอ้ขอบคุณหลายๆครับอันนี้เจมิง
จับมือไปเงิน
เจฮะบ่จับมือพนักบ่ได้ขึ้นแล้วว่ะ เจ๊ ให้จับมือนะครับจักยี่สิบบาทได้ป่ะครับ ได้เยอะป่ะ
ได้
ได้ เอออันนี้เจมิ่งตัวจริงเสียงจริงทองท่องแม่สุดคุณแม่หาหมื่นวันนี้
จ้า
ลูกน้องผมนี่เมาเทนแดนกระท่องได้ครับแม่หาพันครับเอาลอง แต่จะบวกอีกหนึ่งบวกหนึ่งก็ยังบ่หูจักอยู่ มาอีกสักหนึ่งงานเพลงเพลงอะไรครับเพลงอะไร บุ้ยห้าร้อยพอดีเจมิ่งอ้าวโอ้ยสาธุครับนี่ เจมิ่งเอามาให้ผมผมเก่าลงกองคือเก่า ซอยกันครับถ้าบุญเดี๋ยวจบจากงานเพลงนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านศิลปินทุกท่านนะครับศิลปินหน่อยใหญ่บนเวทีน้ำกันครับร่วมถ่ายรูปน้ำกันครับกับหนึ่งงานเพลงนี้ที่ดังอยู่ในโซเชียลอยู่ในขณะนี้เพลงอะไร
วันที่บอกมีอ้ายจ้ะ
เอ้ย